ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอ้ย อยากไปไต่อึ่งเด้พี่น้อง ฟังเสียงอึ่งเนี่ยแหละครับ เสียงอึ่ง เขาเจ้าไปไต่อึ่งกัน พู้นครับ เขาเจ้าไต่อึ่ง เห็นบ่ อุปกรณ์บ่พร้อมเลย ขาดแต่หน้าไฟ หน้าไฟบ่มีครับ ถ้าหน้าไฟมีไปแล้ว หน้าไฟบ่มี ก็ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง ฤดูกาลไต่อึ่งมาถึงแล้ว ณ ค่ายบ้านเดิด โอ้ พี่น้อง ฤดูกาลไต่อึ่งมาถึงแล้วครับ โอ้ย บ่มีหน้าไฟ ถ้ามีหน้าไฟก็ไปแล้วนี่ ห่ามึงเอ้ย หน้าไฟก็บ่มีนะครับ ฟังเสียงโลด หน้าไฟลืมไว้บ้าน บ่ทันได้ซื้อใหม่อยู่ นี่ครับ เขาเจ้าไต่อยู่ เป็นตาม่วนคัก อืม ฟังเสียงเบิ่งโลดครับพู้น สองคันไต่ โอ้ แต่ได้หลายเนาะ อึ่งซุมื้อนี้ก็โลละสองสามร้อยพู้นเด้อครับ หากินยากคักอึ่งซุมื้อนี้ นี่ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ